สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jenny Channel เจ็ดสิบเก้า นะคะ กับช่วงเจนนี่ยิปซีพยากรณ์นะคะ ก็มาพบกับแม่หมอเจนนี่เหมือนเดิมเลยจ้านะคะเอ่อเจนก็มาตรวจดวงชะตาฟรีนะคะ ช่วยผู้คนนะคะเนาะ สร้างบุญสร้างกุศลนะคะเนาะ มาตรวจดวงชะตาแบบโดยรวมนะคะ เจนจะมาดูดวงแบบโดยรวมนะคะ การดูดวงของเจนนะคะ จะเป็นการดูดวงแบบ general reading นะคะ หรือดูดวงดูดวงแบบโดยรวมนะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้นะคะ ดูเพื่อความสนุกเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ไม่ต้องคิดเยอะคิดมากเด้อ ถ้าเกิดว่าได้คำทำนายดีๆก็รับไว้นะคะ ถ้าได้คำทำนายไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไปคิดเยอะคิดมากเลยค่ะ ก็เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำ เอ่อ ประจำวันนะคะเนาะ อืม เอ่อ สำหรับใครนะคะนะ ใครสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากจะตรวจดวงชะตาส่วนตัวกับแม่หมอเจนนี่นะคะ ก็ทักมาใน inbox ใน Facebook ส่วนตัวได้เลยนะคะเนาะ เอ่อ แม่หมอเจนนี่ค่ะเนาะ พิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้นะคะ แม่หมอเจนนี่นะคะ หรือภาษาอังกฤษเจนนี่อิงแลนด์นะคะนะ เอ่อค่ะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะเนาะ เดี๋ยว เอ่อ ทักเข้ามาถามรายละเอียดได้เลยนะจ๊ะเนาะ ดูเปิดพื้นดวงดูแบบละเอียดชัดเจนนะคะ ดูวันเดือนปีเกิดทะเบียนบ้านทะเบียนรถนะคะ ดูให้หมดเลยค่ะเนาะ อืม เอ่อ ดูจุๆเลยค่ะ หนึ่งชั่วโมงนะคะ ไม่จำกัดคำถามเนาะ ถามได้ทุกคำถามเลยจ้านะคะ เอ่อ แล้วก็ ใครนะคะ สำหรับใครนะคะ สนใจอยากจะให้แม่นะคะ ทำหัวข้อหรือว่า topic อะไรให้ในช่อง YouTube นะคะเนาะ ก็เข้ากดติดตามในช่อง YouTube แม่ไว้ได้เลยนะคะเนาะ แล้วก็เข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ดูดวงนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ได้เลยค่ะว่าแม่ทำหัวข้อนี้ให้หนูหน่อยค่ะ หัวข้อนี้ให้หนูหน่อย แล้วก็เดี๋ยวถ้าแม่ว่างแล้วแม่จะทำให้นะจ๊ะนะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะนะ เราก็มา เอ่อ ดู Pick a Card กันเหมือนเดิมนะคะ Pick a Card หรือ Pick a Deck กันนะนะคะ เอ่อ เจนก็มีไพ่ให้เลือกสามกองอย่าง อย่างเดิมนะคะ อย่างเคยเลยจ้าเนาะ อืม มีไพ่ให้เลือกกันสามกองนะคะ กับหัวข้อวันนี้นะคะที่ว่านะคะ เขาคนนั้นคิดอย่างไรกับเรานะคะ วันนี้นะ เออ มาหัวข้อความรักอีกแล้วนะจ้าวันนี้นะ เขาคนนั้นนะคะ คนที่เราแอบคิดถึงเขาเนี่ย เขาคิดอย่างไรกับเรานะ เขาคนนั้นนะที่เราคิดถึงอยู่เนี่ย เขาคิดอย่างไรกับเรานะคะเนาะ เอ่อ แม่ก็มีไพ่ให้เลือกสามกองเช่นเคยค่ะนะ แม่ก็จะดูไพ่ออราเคิล แล้วก็ไพ่พระพิฆเนศ แล้วก็ไพ่ยิปซีไปพร้อมกันนะคะ สามสำรับเลยนะคะ เอ่อ วันนี้นะคะ กองแรกนะ กองแรกนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานจ้าหลับตานะคะ เพ่งไปที่กองไพ่ที่เราชอบเด้อ ชอบกองไหนก็เลือกกองนั้นนะจ๊ะนะ อืม ถ้าเราถูกชะตากองไหนก็กองนั้นแหละค่ะ เป็นกองของเรานะคะ กองแรกนะคะ กองแรกนะคะ Animal นะคะ ใครชอบกองแรกเลือกกองแรกได้เลยจ้า Animal นะ Animal นะจ๊ะ กองที่สองค่ะ Dream นะคะ Dream Dream นะคะใครชอบกองที่สองจ้าเลือกกองที่สองได้เลยค่ะดูสีไพ่สวยงามมากเลยเนาะ เป็นไพ่สำรับใหม่ที่เพิ่งได้มาเนาะ โอเคค่ะมา กองที่สามจ้า Family นะคะ กองที่สามนะคะ Family จ้า โอเคนะ โอเคจ้ามาใครที่เอ่อได้ไพ่กองที่ตัวเองชอบแล้วนะคะนะเดี๋ยวเรามาฟังคำตอบกันเลยจ้านะคะว่า เขาคนนั้นที่เอ่อเขาคนนั้นคิดอย่างไรเนาะเขาคนนั้นคิดอย่างไรกับเรานะคะคนที่เราคิดถึงเขาอยู่เนี่ยนะเขาคิดอย่างไรกับเรานะคะนะคนเขาคนนั้นนะคิดอย่างไรกับเราโอเคค่ะเรามาฟังคำตอบของชาวกองที่หนึ่งกันเลยจ้า ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเรานะคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะสำหรับชาวกองที่หนึ่งนะคะใครที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะเรามาฟังคำตอบกันเลยจ้าว่าเขาคนนั้นคิดอย่างไรกับเรานะคะเนาะเขาคิดอย่างไรกับเรานะเขาคนนั้นที่เราคิดถึงเนี่ยเขาคิดอย่างไรกับเราบ้างนะคะนะเดี๋ยวเรามาดูกันจ้านะกองที่หนึ่งนะคะชาวกองที่หนึ่งนะเขาคนนั้นคิดอย่างไรกับเรานะคะ อาตั้งจิตอธิษฐานเด้อนึกถึงหน้าคนคนนั้นนะนึกถึงหน้าเขาคนนั้นละจ้านะเขาคนนั้นที่เราคิดถึงนั่นแหละนึกถึงหน้าเขานะ Five of Swords Five of Pentacles King of Wands Three of Swords Four of Cups นะคะ Six of Wands โอเคจ้ะมา เรามาฟังคำตอบกันเลยนะคะนะสำหรับชาวกองที่หนึ่งนะคะว่าเขาคนนั้นคิดอย่างไรกับเรานะคะเขาคนนั้นที่เราคิดถึงเขาอยู่เนี่ยนะเขาคิดอย่างไรกับเรานะคะเนาะอืม เอ่อชาวกองที่หนึ่งนะคะเขาคนนั้นที่เราคิดถึงอยู่เนี่ยนะอืมถามว่าเขาคิดอย่างไรกับเรานะคะตอนนี้นะคะความรู้สึกของเขาคนนั้นนะตอนนี้นะไม่เหมือนเดิมแล้วนะเขาไม่ได้คิดกับเราเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะนะจากที่ว่าเขาเคยมีความรู้สึกดีๆให้เรานะคะความรู้สึกนั้นมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะอืมมีมือที่สามเข้ามาแล้วนะคะความสัมพันธ์นี้นะมีมือที่สามเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหาเนาะอืมทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหาหรือเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วนะจ๊ะนะเราก็ไปแอบชอบเขาหรือไปแอบคิดถึงเขาอะไรประมาณนี้เนาะอืมชาวกองที่หนึ่งนะจ้า ถามว่าเขาคิดยังไงเขาไม่ได้คิดอะไรกับคุณนะตอนนี้นะเขาไม่ได้คิดอะไรกับเราแล้วจ้านะเหมือนกับตัวเขาเองเนี่ยเหมือนเขามีคนของเขาอยู่แล้วแล้วก็คือเขาไม่ตอนนี้เขาก็มีปัญหาส่วนตัวของเขาเองอะนะคะเนาะอืมที่ต้องแก้อยู่กับเรื่องความรักของเขาละจ้านะอืม ถามว่าเขาคิดอย่างไรกับเราตอนนี้ผู้ชายคนนี้เขาคิดกับเราเป็นแค่เพื่อนนะคะนะตอนนี้นะเขาไม่ได้รักเราไม่ได้มีความรู้สึกหรือเอ่อคิดถึงอะไร อะไรเกี่ยวกับเราขนาดนั้นเหมือนเมื่อก่อนแล้วไม่นะจากตอนนี้ความสัมพันธ์เป็นได้แค่เพื่อนนะคะนะความสัมพันธ์เป็นได้แค่เพื่อนค่ะต่อให้เรากลับมาคบกันหรือว่าเราตัดสินใจคบกันหรือคุยกันเนี่ยมันจะเกิดปัญหาขึ้นได้ภายในสามเดือนนี้นะจะจะมีรักซ้อนเข้ามาค่ะเนาะจะมีรักซ้อนเกิดขึ้นได้นะกองที่หนึ่งนะอืมแล้วเขาคิดกับเราเป็นแค่เพื่อนนะคะนะกองที่หนึ่งนะตอนนี้นะคะเขาคิดแบบนี้นะกับคุณนะจ้าเรามาดูไพ่ออราเคิลกันค่ะเนาะ เห็นไหมคะ เหมือนกับเป็นเพื่อนคู่คิดเห็นไหมคะไพ่มันคล้องจองกันมากเนาะเหมือนตอนนี้เขาคิดว่าเราอ่ะเออเป็นคนดีคนนึงแหละนะเราก็เป็นคนที่น่าคบคนนึงแหละแต่ว่าคือเขายังไม่ได้ต้องการอยากจะคบเราเหมือนกับเปิดเผยนะคะนะเปิดเผยเป็นแฟนเป็นคู่ชีวิตกันอะไรแบบนั้นยังนะอืมจะแบบเป็น แม่มองว่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นแบบเพื่อนมากกว่าค่ะนะจ้ะนะเขาคิดถึงนะเขาก็คิดถึงแต่ว่าเขาไม่ได้คิดถึงอะไรเกินเลยขนาดนั้นนะจ๊ะอืมเรามาดูกันค่ะว่าพ่อพิฆเนศอยากจะแนะอะไรแนะนำอะไรชาวกองที่หนึ่งนะ พ่อพระพิฆเนศนะคะเนาะพ่อพระพิฆเนศนะคะอยากจะแนะนำเราว่า ให้เราเดินหน้านะจะให้เราเดินหน้าอย่าจมปลักอยู่กับความทุกข์เดิมๆนะอย่าจมปลักกับเรื่องในอดีตอย่าจมปลักกับสิ่งที่เราทำพลาดพลั้งไปนะคะเนาะเอออะไรที่เราหวังไว้นะคะสิ่งที่เราคิดที่เรากำลังจะเริ่มทำเนี่ยนะให้ลงมือทำนะอย่ามัวแต่คิดนะมัวแต่คิดมันไม่สำเร็จนะจ้ะมัวแต่คิดมันไม่สำเร็จนะคะต้องลงมือทำนะจ๊ะนะพ่อบอกนะอืมทำอะไรก็ทำไปทีละอย่างอย่าทำทีละหลายๆอย่างด้วยนะอืมพ่อบอกถ้าทำทีละหลายอย่างเนี่ยเออมันจะไม่มันมันจะไม่สำเร็จผลอย่างเต็มที่จ้าเออมันอาจจะไม่เป็นไปตามที่เราหวังอย่างเต็มที่เออไม่ต้องห่วงเออไม่ต้องห่วงภายในสามเดือนเนี้ยคุณจะพบเจอแต่สิ่งดีๆกำลังจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะจะมีเรื่องให้สุขใจจ้ะโดยเฉพาะอาหารการกินอุดมสมบูรณ์เหลือเกินนะเร็วๆนี้นะภายในสามเดือนนี้นะจะมีลาภปากเข้ามาค่ะนะระมัดระวังน้ำหนักขึ้นเด้อชาวกองที่หนึ่งเด้อจ้ะ โอเคค่ะจบคำทำนายสำหรับชาวกองที่หนึ่งแล้วนะคะนะจะขอให้โชคดีค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ด้วยนะคะนะจะจะได้ไม่พลาดการอัปเดตแล้วกดกระดิ่งไว้จ้ะจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆของทางช่องเนาะ โอเคค่ะวันนี้ก็ลาไปก่อนสำหรับชาวกองที่หนึ่งนะคะขอให้โชคดีนะคะพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะสวัสดีจ้าเดี๋ยวเราไปฟังคำตอบชาวกองที่สองกันเลยค่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีนะคะชาวกองที่สองนะคะสำหรับใครนะคะที่เลือกกองที่สองนะจ้าเรามาฟังคำตอบกันเลยค่ะนะ ใครที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ Dream นะคะนะเรามาฟังคำตอบกันเลยค่ะว่าเขาคนนั้นคิดอย่างไรกับเรานะคะนะเขาคนนั้นที่เราคิดถึงเนี่ยเขาคิดอย่างไรกับเรานะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำตอบกันนะจ๊ะ ว่าเขาคนนั้นเนี่ยคิดอย่างไรกับเรานะ ชาวกองที่สองนะคะตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงหน้าเขาคนนั้นนะ ว่าเขาคนนั้นคิดอย่างไรกับเรานะคะ โอเคจ้าสำหรับชาวกองที่สองนะคะนะสำหรับชาวกองที่สองนะคะถามว่าเขาคนนั้นเนาะคิดอย่างไรกับเราใช่ไหมคะเนาะตอนนี้เนาะอืมตอนนี้นะคะเนาะเขาคนนั้นนะโอ้โหความสัมพันธ์ของคุณสองคนเนาะเหมือนกับ เอ่อเป็นความสัมพันธ์ที่เอ่อไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะคะเนาะถ้าเกิดว่าเป็นแฟนกันคบกันนะคะคบหาดูใจกันนะคะเนาะถ้าเกิดว่าคบหาดูใจกันอยู่นะคือเป็นความรักที่แบบว่ากระทบกระทั่งกันบ่อยมากนะ ของคนที่สองนะคะเนาะเป็นความสำคัญกระทบกระทั่งกันบ่อยมากแล้วก็เหมือนกับเราฝันเรา dream เราคิดจะสร้างครอบครัวหรือหรือเราคิดเราวาดฝันอนาคตไปพร้อมกันไปด้วยกันน่ะอืมหวังไว้สูงเหมือนกันหวังไว้ไกลเหมือนกันเนาะแต่ว่ามันจะไม่เป็นไปตามที่เราหวังนะจ้ะมันจะเป็นไม่มันจะไม่เป็นไปตามที่เราหวังนะคะถามว่าเขาคิดยังไงกับเราตอนนี้นะเขาคิดยังไงเขาก็รักเรานะเขาก็รักเขาก็ชอบเราค่ะนะเขาก็รักเราก็ชอบเรานะผู้คนคนนี้นะคนที่เราคิดถึงอยู่นะแต่ว่าบังเอิญว่าเขาก็มีเรื่องให้เครียดให้คิดเยอะคิดมากนะตอนนี้เขาก็เลยอาจจะ ไม่เหมือนเดิมนะคะปฏิกิริยาอาจจะเปลี่ยนไปหรือว่าความรู้สึกหรือคำพูดหรือว่าการแสดงออกอาจจะเปลี่ยนไปไม่ต้องคิดเยอะคิดมากเด้อเพราะว่าเขามีความเครียดนะคะเครียดเยอะมากช่วงนี้นะอืมจ้ะคนกองที่สองนะ เอ่อเครียดเยอะมากค่ะแต่ก็ว่าถามว่าเขาคิดยังไงกับคุณเขายังรักและคิดถึงคุณอยู่นะจ้ะเขายังรักและคิดถึงเราอยู่นะคะนะแต่บังเอิญว่าเขาก็มีเรื่องให้เครียดให้คิดเยอะคิดมากนะคะเขามีปัญหาของเขาอะตอนนี้นะจ้า เรามาดูไพ่ออราเคิลกันนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรนะ เห็นไหมคะ Dream เนาะ เห็นไหมคะ Dream เห็นไหม Dream ไพ่บอกเนาะอืมคือเอ่อเหมือนกับคนที่เราคิดถึงเนี่ยค่ะกองที่สองเนาะเหมือนเหมือนเหมือนเราคิดวางแผนอนาคตร่วมกันน่ะนะคะเนาะแต่ว่ามันจะไม่เป็นไปตามที่หวังไว้นะเพราะว่ามันมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาขัดขวางค่ะภายในสิบเดือนนี้มีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกันรุนแรงนะเกิดขึ้นนะจะอาจจะความสัมพันธ์อาจจะเปลี่ยนแปลงแต่ว่านะคะถ้าเกิดว่าเรานะคะรับฟังเหตุผลซึ่งกันและกันนะคะให้มีเหตุผลเนาะค่อยๆเคลียร์ปัญหากันค่อยๆพูดค่อยๆจากันแหละค่ะเนาะ เอ่อแล้วคุณจะเข้าใจกันนะจ้ะคุณจะเข้าใจกันมีเกณฑ์ว่าจะได้ปรับความเข้าใจกันแล้วก็เริ่มสานสัมพันธ์กันใหม่ๆเนาะถามว่าเขาคิดยังไงเขาคิดยังคิดถึงแล้วก็ยังรักเราอยู่นะใจคนที่เราคิดถึงนะกองที่สองนะเขายังคิดและคิดถึงและรักเราอยู่นะคะ เรามาดูไพ่พ่อพิฆเนศกันค่ะว่าพ่ออยากจะแนะนำอะไรเราเนาะ เอ่อเห็นไหมคะโอ้ยเนาะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมไพ่ขึ้นเห็นไหมคะเนี่ยคือความสัมพันธ์เนี่ยเหมือนมันจะจบเนาะเหมือนมันจะจบลงเหมือนมันมีจะมีปัญหาเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะจะมีเรื่องให้คุณตัดสินใจแน่นอนเลยนะภายในเอ่อภายในสิบเดือนนี้เกิดขึ้นแน่นอนนะมันจะเริ่มไปตั้งแต่เดือนสามเลยนะจ้ะมันจะเริ่มขึ้นไปตั้งแต่เดือนสามเลยค่ะจะเด่นนะการเปลี่ยนแปลงนะมันจะมีเรื่องให้เราได้ตัดสินใจเห็นไหมคะเนี่ยพ่อบอกว่าจะมีเรื่องให้เราตัดสินใจเกิดขึ้นนะจ๊ะเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ภายในสามเดือนนะลูกนะจะให้ทำใจให้มีสติค่ะพี่คิดพิจารณาให้ดีๆนะคะเนาะถ้ามองหาหนทางไม่ออกนะคะปรึกษาใครไม่ได้ให้นั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระนะแล้วหนูจะเห็นแสงสว่างนะลูกนะเห็นไหมเนี่ยพ่อบอกอืม concentration เห็นไหมคะให้เราเชื่อมั่นในตัวเองค่ะพ่อบอกนะให้เชื่อมั่นในตัวเองให้เชื่อมั่นในการตัดสินใจของเราเองนะคะนะแล้วก็ให้เด็ดขาดนะให้เด็ดขาดให้เชื่อมั่นนะคะแล้วก็ให้เราโฟกัสไปเลยนะถ้าเราตัดสินใจจะทำอะไรก็ตัดสินใจทำสิ่งนั้นไปเลยนะคะ โอเคจ้าจบคำทำนายของชาวกองที่สองแล้วนะลูกนะโอเคค่ะขอให้ชาวกองที่สองโชคดีนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ด้วยเด้อจ้ะจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะกดกระดิ่งไว้จ้า โอเคค่ะสำหรับชาวกองที่สองต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะเรามาฟังคำตอบของชาวกองที่สามกันเลยจ้าสำหรับใครนะคะที่เลือกไพ่กองที่สามเนาะเดี๋ยวเรามาฟังคำตอบกันค่ะว่า เอ่อเขาคนนั้นนะคะที่เราคิดถึงเขาอยู่เนี่ยนะเขาคนนั้นคิดอย่างไรกับเราเนาะอืมเขาคนที่เราคิดถึงอยู่เนี่ยเอ่อเขาคิดอย่างไรกับเรานะคะเนาะอืม สำหรับความสัมพันธ์ที่คลุมเครือกันอยู่นะลูกนะ มาดูกันค่ะนะคะชาวกองที่สามนะคะไพ่ที่คุณเลือกนะคะ Family นะคะชาวกองที่สามนะจะ Family นะคะเนาะ Family นะคะกองที่สามนะใครที่เลือกไพ่ Family เรามาฟังคำตอบกันเลยค่ะ Eight of Wands นะคะ Ten of Pentacles นะคะ King of Cups ค่ะ Three of Wands ค่ะ Seven of Swords ค่ะ Two of Cups โอ้โห เลิศมาก กองที่สามดีงามมากค่ะนะ กองที่สามได้ไพ่ดีงามมากๆเลยจ้านะ กองที่สามนะคะเนาะ เอ่อเขาคนนั้นคิดอย่างไรกับเรานะคะ คนที่เราคิดถึงอยู่เนี่ยเขาคิดอย่างไรกับเรานะคะ โอ้โห กองที่สามนะ พูดได้คำเดียว เป็นคู่ เป็นคู่แท้ของคุณแล้วละจ้านะ กองที่สามนะ ผู้ชายคนนี้นะ เขาคิดถึงเรานะคะ ผู้ชายผู้หญิงคนนี้นะ เออ เขาคิดถึงเรานะ จากเขาคิดถึงเรา เขาชอบเรามากๆเลยค่ะนะ เขาอยากจะมาทำความรู้จักกับเรานะคะ แต่เขายังไม่กล้าเนาะ เขากลัวว่าเราจะมีแฟนแล้วหรือเปล่านะคะนะ เขาชอบเรามากๆนะคะ เขาคิดถึงเรานะคะ เขาอยากจะเดินเข้ามาสานสัมพันธ์เลยมาจีบเราเลย แต่เขายังไม่กล้า เออ เขากลัวเสียหน้านะคะ เขากลัวว่าเรามีแฟนแล้วนะคะ เขากลัวว่าจะมีปัญหาเกิดขึ้นตามมาทีหลังเนาะ อืม แต่ว่าเขาชอบเราด้วยความจริงใจแน่นอนนะคะเนาะ มีเกณฑ์นะคะ คนโสดนะ มีเกณฑ์นะคะ ว่าเขาอาจจะมาเอ่อสารภาพรักภายในสองเดือนนี้เด้อ เด้อ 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 มีเกณฑ์นะจ๊ะ เออ แน่นอน อืม เอ่อ เขาคิดถึงนะ คิดถึงแล้วก็อยากสร้างครอบครัว อยากจะรู้จัก อยากสานสัมพันธ์นะคะ กับเรานะ ไปอีกระดับหนึ่ง คือเขาชอบเรามากอ่ะ เออ เขาชอบเราอ่ะ ดีอ่ะ กองที่สามเนี่ย ดีงาม เออ ดีงาม เรามาดูไพ่ออราเคิลกันจ้านะ ไพ่ออราเคิลนะคะ เห็นไหมเนี่ย เออ ไพ่มันเชื่อมโยงกันมากเลยนะ เห็นไหม เออ เขารักเรา เขาชอบเราเนี่ย เขาอยากสร้างสาร เอ่อ สร้างครอบครัวสานสัมพันธ์กับเราเนี่ย เห็นไหมเนี่ย อืม เห็นไหมเนี่ย ไพ่มันคล้องจองกันมากหมดเลยเนี่ย เห็นไหมคะเนี่ย ไพ่แม่หมอเนี่ย อืม คล้องจองกันมากเลยเนาะ คือเขาอยาก เขาอยากทำความรู้จักกับเรามากกว่านี้อ่ะ เออ อยากจะเข้ามาทำความรู้จัก อยากจะมาสานสัมพันธ์กับเรานะคะเนาะ อืม แล้วก็อยากดีไม่ดีอยากนู่นแหละสร้างครอบครัวร่วมกับเราเลยนะ จะบอกให้นะ กองที่สามนี่นะ แฮปปี้เลยแหละ มีลูกมีเต้าเลยเห็นไหมเนี่ย อืม จ้า นั่นแหละค่ะ สำหรับชาวกองที่สามเนาะ ว่าเขาอ่ะ เขาคนนั้นคิดอย่างไรกับเราเนาะ อืม นั่นแหละค่ะ เขาคิดถึงเรานะ เขาคิดถึงเรา โอเคค่ะ เรามาดูว่าพ่อพระพิฆเนศนะคะ อยากจะแนะนำอะไรกับเรานะ อืม พ่อพระพิฆเนศอยากจะแนะนำอะไรให้กับชาวกองที่สามนะคะนะ ว่าพ่ออยากจะแนะนำอะไรให้กับชาวกองที่สาม โอเคค่ะ ว้าว ไพ่พ่อขึ้นมาสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะเนาะ อืม ว้าว ถึงเวลาของเราแล้วนะคะนะ ถึงเวลาเตรียมพร้อมรับความสุขหรือยัง ชาวกองที่สามนะจ๊ะนะ สิ่งดีๆที่เรานะคะได้ทำไว้ในอดีตนะคะ มันกำลังจะมาตอบสนองเราแล้วนะ เออกองกองที่สามนะคะนะ เตรียมรับโชครับสิ่งดีๆ รับความสุขได้เลยนะคะ ความอุดมสมบูรณ์นะคะนะ happy นะคะ ความสมหวังต่างๆนะ กองที่สามนะคะ พ่อบอกว่าถึงเวลาของคุณแล้วจ้านะ รอมานานแล้วนี่นะคะ ถึงเวลาของเราแล้วนะคะ ให้เรามีจิตนะคะที่เป็นกุศลให้เรามีจิตที่บริสุทธิ์นะคะทำบุญทำบุญสวดมนต์ไหว้พระขอพรนะ โดยเฉพาะทำบุญกับขนมหวานกับผลไม้และดอกบัวสามดอกนะคะนะ แล้วเราจะเอ่อ เพิ่มบุญบารมีเพิ่มทำให้ดวงเราดีขึ้นเนาะจ้าสร้างบุญสร้างกุศลไว้แหละทุกคนนะ เราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะคะเนาะพ่อบอกว่ารอรับความสุขได้เลยนะ กองที่สามนะจ๊ะโอเคค่ะคำทำนายสำหรับชาวกองที่สามก็จบลงแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเนาะเราก็จบคำทำนายแค่นี้นะคะเนาะแม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้แม่ด้วยนะคะ กดกระดิ่งไว้ค่ะจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆอัปเดตคลิปใหม่ๆของทางช่องเนาะ แล้วก็ ใครนะคะสนใจอยากจะให้แม่ทำหัวข้ออะไรให้นะคะก็เข้าไปคอมเมนต์ใต้คลิปดูดวงของแม่ได้เลยนะจ้าวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยนะคะพบเจอแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะคะใครที่เป็นทุกข์อยู่ก็ขอให้หายจากทุกข์นะคะใครที่เอ่อ ใครที่เป็นสุขอยู่ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะจ๊ะวันนี้ก็โชคดีมีชัยค่ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย